ก่อนเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดหยังกันอยู่เด้อ พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสกูสคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันที่ <laughs> นั่นเนาะอ่ะ ก็น่าก็บ่ได้เฮ็ดคลิป หลายมื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ งานก็เฮาคือเห็นแหละมื้อ นี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ก่อไปได้หนึ่งโจ๊ะเนาะก็มันก็มีเวียกทาง ครอบครัวนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ก็น่าสั่งให้ น้องๆสาวอ้วนน้อยพี่น้องเอ้ย ที่ว่า นี่เป็นระดับคานนะพี่น้อง ตัดเหล็กแล้วก็งอ งอนะพี่น้องเนาะ งอสี่เหลี่ยมเฮ็ดปอกคานเด้อพี่น้อง ปอกคานเนาะ <laughs> น้องเมฆมาอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ เออไฟเบอร์มาใช่นี่
สบายดีพี่น้องสบายดี
เออ
พักก็ฮอดมาละ
เออ
อีโกกินบ้าลาเบีย
อ่ะสบายดีกล้องนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สาวนะ
สบายดีเอฟ
เออ
ซี หรอวะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่
เออ
กล้อง
เอาบาแพนนักร้อง
สบายสบายดีก้อง
<laughs> นักร้องเสียงทองพี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้องเด้อ
อ่า เอ้ย
โอ้ย
เออเอามาใส่นี่
เอามาใส่ เล็กไหม
เออแนวดัดเล็กนี่
สแปนเอาให้
เออ
สบายแล้วบ่เจ็บมือ
กับ บอกเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แปลงเวียกให้
ไฟเบอร์พ่อเราให้สำหรับ
เฮ็ดเนาะ โอ้ไฟเบอร์ความดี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 บ่ต้องไปซื้อใหม่ <laughs> มีแต่มันตัดเบิดแล้วก็เปลี่ยนใบมันซื้อแต่ใบใส่
เปลี่ยนไปแล้ว
เอามาจะใส่แรง
ของซาแปงเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป
งั้นงั้นปอกกับเพิ่นเพิ่นเด้อให้สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปท้องอย่างก่อน ของสแปง
เออเออ
สบายดีพี่น้อง
กับมอบเวียกให้เพิ่นก็น่ากันมาตุลาก็ได้
เพิ่นว่าคือบ่บอกตะกี้ว่าบ่มีก็บ่บอกเนาะว่า
สบายเนาะเขาไม่ เจ็บใจ
คือพี่น้อง
โอ้ยเขาเจ้าเอามาแตะดนนะฮะบ่เจ็บตำว่ามันน่ะพญาลายแล้วบัดนี้มาแล้ว
เออ
เออแม่เราไปแปลงตู้พ่อสแปง
อ๋อ
บ่เราไปแต่โดนเลย
ไปแต่เศร้าๆไหน
กินข้าวเช้าแล้วเราก็เคลื่อน
อันนี้คือเหล็กปอกคานนะพี่น้องเด้อ
แอนกระตา
สิบสองคูณสิบ เหล็กปอกคานที่เราเก็บเนาะ
ไปเห็ดให้ฉัน
ฮะ
มาผสมเมฆค่ะมาอุ้มมันเลย เลขสิบสองโบไอ้นะ
เขาเป็นเหล็กหกเด้อพี่น้อง
เลขหก
นั่น
เลขหก
นี่ก็เป็นทีมงานของสาวอ้นน้อยเนาะ น้องน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงาน
ได้สร้างเท่ขนาดเลยโอ้
เออ
นั่นแหละเทศเช้าที่โบใส่แว่นตามันจะไปใส่พอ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 ตาเมฆวะ
โอ้ยขอบใจเด้อสีส้มนี่ก็
โดย
โอ้อันนี้เด้อันนี้เด้ อันนี้เด้
ยานมได้ฮะ
อืมมัน
ขี้มกย่อยแล้วโอ้ยให้พี่น้องเอ้ย
สิโดดใส่เลยสิโดดใส่เลยเบิ่งพี่น้อง
ได้อยู่นะอีเปาะ
อ่า ดูแล้วจื้อแล้วเลยจื้อเลย
เออ
จะไปได้อเนาะเออจืดจืดพอ
เออจื้อแล้วเอ้าบ่ฮู้ว่า จื้อแล้วได้โดด
อืม อีสานโดดสบาย
จื้อวะ อืมอืมอืม อืม อืม
อุ้มแน่
อืม
มีแต่ไปเนาะบ่ได้อุ้มหาลูก
เออ
เอาก่อนเอาก่อน
ไปเวียกไปธุระเลยพี่น้องเลย
ก่อนเอาก่อน
เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป
อืม อืมอืม อืม อืมโอ้ยหอมพี่น้อง
พอดีอันทางอันทางนี้เขาก็ได้พักผ่อนนะนะ เจ้ามีธุระก็เลย คันบ่ซั่นแล้วบ่ได้พักผ่อน สิพากันห้องโอกโอกได้เฮ็ดคู่มือหลาย
มันฮ้อนเนาะ
อื้อ
ยังฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะฮ้อนกว่าวานนี้อีก
หอมเลยพี่น้อง งานก็คือพี่น้องเห็นเลยพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แหละ ต้นได้ก่อสามก้อนเด้อพี่น้องเพราะว่ามันต่ำ ทางนั้นได้ก่อสอง เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนกำลังใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย สิบสอง เอ้ยเก้าคูณสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ สไตล์โมเดิร์น แบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ย แบบนั้นแต่ต่างเพิ่นเฮ็ดหลังใหญ่ เสาอันสิเอียงๆเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่เซิงกันเพราะว่าห้องนี่สี่เมตรพี่น้องเอ้ย ให้ทางย่างทางเป็นห้องอีกทางย่างทางกลางพี่น้องเอ้ย เป็นห้องโถง ทางพื้น อาจจะเป็นห้องครัวและห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ต่ำกว่าสิบเซนเด้อพี่น้อง ต่ำกว่าพื้นเฮือนใหญ่เนาะ ก็น่าก็วัด จับระดับแล้วก็แทกลงสิบเซนพี่น้อง ก็คือว่าไปตามแผนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเช้าเอาจิเอาดินถมเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดินถม ดินถมแล้วเราเฮ็ดคานตัดกลางเราบ่มีผาซาวแบบนี้นะพี่น้อง เอาดินเข้าก่อน ส่วนทางเนี่ยทางหน้าคือกันทางบ่พึ่งก่อจนเอาดินใส่สำเร็จเบิดแล้วก็ก่อเลยพี่น้อง ก่อ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบรถดด พ่วงดันเข่าดันเข่าเลยพี่น้อง แบบเราบ่ต้องไปขุดใส่ล้อเข็นแล้วก็ยู่มามันช้าเสียเวลาพี่น้องเนาะ เฮา ถอกถอกแล้วก็สะสะนะพี่น้อง อันนี้เส้นเดียวกันเด้อพี่น้องตัวนี้ต้องได้ค้นเข่าตัวนี้ เพราะว่ามันต่ำเนาะพี่น้องเนาะ บ่รถเข้าบ่ได้มันพื้นคนละอย่างกันนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเวียกก็เริ่มไปไปตามแผนแหละ สไตล์โมเดิร์น เก้าคูณสิบหกนะพี่น้องเด้อถือว่าเฮือนหลังใหญ่เติบได้พี่น้อง มาอันต่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ขาดเหลือให้เพิ่นไปซื้อสายไฟเด้อพี่น้องเด้อ สายไฟ เนาะ สะโอนน้อย มีแต่ไปซื้อสายไฟสะโอน
โอ้ย บ่แม่นคือนี่แหละแต่ก่อน ห้า ยังห้า
มีแต่ ไปซื้อสายไฟ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
จะไปซื้อสายพายอะไรนี่ฮะ
ก็สิบ่เป็นระเบียบปานใดเด้อพี่น้องเสื้อผ้าก็เออ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ
เดี๋ยวแปลงภาษาคนข้าง
ไปซื้อปลาโทพี่น้องเอ้ยเพียบพร้อมเลยเหล็กโครงหลังคาบ่นี่
เล็กตัวนี้แล้วเอากะ
อ๋อ
นี่นางก็มาว่าเล็กตัวนี้ต้องมาคือสั่งเล็กตัวนี้มา
โอ้ยอยากนอนละหาวเลย
อันนั้นสิเป็นเหล็ก
เล็กยังจะวะ
ว้า
ปล่อยว่ามันสั่งพิษนี่ มันบาง
ได้อยู่เสื่อมได้อยู่พี่น้อง
ตัวนี้ฮะ
เหล็ก โครงหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีอันมันมีบ้างกว่านี้อีก เล็กใหญ่
เพิ่นก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
สองแสนห้าสองแสนสาม
ตัวนี้เด้สะ
อันสิเป็นเหล็ก
มาแล้วถอดจิตมาแล้วถอดจิตมาแล้วปุ๊บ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 
เหล็กขาวเด้อพี่น้องเด้อขาวที่ว่าเฮาสิมุงกระเบื้องนะตัวนี้
ถอดจิตมาแล้ว
เพื่อนขอยใส่ตัวนี้
นาอะไรเนี่ย
จักโตนี่สาวอ้วนน้อย
ตัวใหญ่เศร้า
สาวหากับสาว
เฉพาะเล็กเนี่ยเก้าล้านเฉพาะเล็กหมด
ว้าวเก้าล้านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ป้าทิมพอหลานเลยเนาะเบิ่งร้านแน่เบิ่งกับบ่สนใจเลย โง่มากันแน่ โง่มากัน สนใจมาเลยคือ
เล็กเก้าล้านพี่น้อง จักโตจักโตก็ว่าใหม่ดูสาวอ้วนน้อย
บุกเข้าไปคุณบอก
เล็กน้อยจักโตเล็กน้อย
เล็กน้อยเขาหาเล็กใหญ่เท่า พ่ออยู่บ่จะวะ
สี่สิบห้าโตเด้อพี่น้องเด้ออ่ะบ่พอจังทยอยไปซื้อใหม่
เขาไล่ให้บ่เลย
บอก
เออเรื่องนั้น
เขาไล่ให้ได้โอน
เรื่องเฮ็ด
เจ้าของร้านไล่ให้
ถ้าเหลือส่งคืน
อันมันมันน้อยโพดบ่เล็กตัวนี้ค่ะตัวน้อยเนี่ย
บ่น้อยเล็กขาวพอดีงามเลยซั่น
บอก
อืม ขาว
เล็กขาว
เบอร์หยังล่ะเบิ่งเบอร์มันดู
นั่นละได้แล้วพี่น้อง
เบิ่งเบอร์มันหาเฮ้ย
มันสี่คูณสี่
เอาเบอร์
เหล็กสี่
อันนี้ค่ะเส้น
เดียวกันกับ
คูณสี่
เส้นหนึ่งแสนปลายเล็กน้อยๆนะคะเส้นหนึ่งแสนเงินเจ้าหา
หกคูณสิบ
ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ค่ะนะสองแสนเจ็ดนี่ตัวนี้ค่ะ
ห้า สี่คูณสิบบ่นี่หรือ
สิบ
สิบคูณห้าบ่
เออสิบคูณห้าคูณสิบ
ห้าคูณสิบเด้อพี่น้อง
เส้นน้อยเท่าไรเส้นน้อย
เส้นน้อยค่ะ
หนาประมาณสองมิลพี่น้องเอ้ย
เส้นเท่าไร
จับเบิ่งกับคู่เนาะพี่น้องเนาะ
กูบินประมาณแสนปลายตัวหนึ่งอะ
ประมาณสองมิล โอเคพี่น้อง นี่ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
พันพันบ่พอกับอันนั้นน่ะนะสั่งมาตื่น
ฮะ เออๆถ้าเฮ็ดแล้วเบิดพุ่นแหละมันสิเหลือจักโตจักโตสะอ้น
นอนนอนอยากนอน
อ่ะพี่น้องบ๊ายบาย เอาก่อนสิลากันไปก็ไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดหยังกันอยู่พู้นเด้อ พี่น้องเขาเฮ็ดหยังกัน <laughs> เสียหยังคือก่อดังแท้โอ้โห ลงป่าเด้อพี่น้องเด้อ นึกว่าอีสังเนาะ อ่ะ ติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ